สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับมิตรหมอแคนแฟนหมอลำสู้ผู้สู่คนเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้มาพ้อกับพ่อใหญ่ผานอีกคือเก่าเหมือนเดิม มื้อนี้สิมาเว้าเรื่องนี้ล่ะพี่น้อง อ่าเรื่องรถตู้คันใหม่ที่อ่าซ้อนุชเพิ่นได้ซื้อมาหมาดๆเนาะพี่น้องเนาะรถตู้ป้ายแดง อ่าหลายๆคนก็ อ่าสงสัยพากันเว้าไปหลายว่าเออซื้อมาให้ย่าสุภาพ ใส่ตีหรือว่าซื้อมาให้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนอ หรือว่าสิเอาไปใส่หม่องใดต่อจังใด บอสโจก็ได้ออกมาชี้แจงแล้วเนาะพี่น้องเนาะถึงกรณีรถตู้ ก็บ่ได้ถึงกับว่าชี้แจงดอกก็มาเว้าสู่ฟังเพราะว่าคนก็เว้ากันหลายนั่นล่ะ สำหรับรถตู้บอสโจบอกว่า รถตู้คันนี้สิเอาไว้ทาใส่ สำหรับค่ายลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดนั่นก็คือบ่ว่าสิเป็นศิลปินเวลา ไปงานหรือว่าแดนเซอร์จังสี่เนาะพี่น้องเนาะ ก็สิได้ใส่คือยังยกตัวอย่างกะ ศิลปิน คือจังน้องโซเฟียเวลามีงานจังสี่ล่ะเพิ่นรับงานรับหยังก็สิ ใส่ใน ค่ายลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด นั่นล่ะ สิ แล้วหลายคนก็ว่าเว้ากันไปหลาย ว่าเอาไปใส่หันใส่นี่ แล้วนั่นล่ะสำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพง ตอนนี้ก็ว่ากันว่าเป็นวงสุดท้ายที่ปิดฤดูกาล ปิดฤดูกาลวันที่สิบห้า กรกฎาคมแต่ว่าก็บ่ได้ห่างหายไปไสดอกพี่น้อง หลายๆคนก็สิว่าเออ ปิดฤดูกาลแล้วสิได้เบิ่งบ่สิได้เบิ่งหมอลำบ่อีหยังจังซี่ ก็สิอาจสิเป็นในลักษณะ ไลฟ์สดเป็นบางครั้ง หรือว่าเป็นแบบมินิคอนเสิร์ต ไปเลยจังสี่เนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็แต่ว่าถ้ามีงานรับเชิญ บ่ว่าสิเป็นอุ๋งอิ๋งก็ดีบอสโจก็ดีจังสี่ก็ไป ก็ไปคือเก่าแต่ว่าวัตถุประสงค์หลักก็คือ พักวงนี่ก็ ต่อไปนี้เราก็สิได้เห็น ว่ามี การซ้อม บทก่อนล่ำใหม่ ซ้อมชุดซ้อมโชว์ใหม่ หลายๆอย่าง แล้วดีบ่ดีอาจสิ ปิดฤดูกาลนี้ก็สิเห็นหลายๆวง อาจสิรวมถึงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนำ ก็สิมีการ ขึ้นลงของศิลปิน ก็ ก็บอกพี่น้องไว้ว่า เป็นเรื่องธรรมดาบ่เป็นเรื่องที่น่าตกใจปานใด นั่นล่ะ แล้วสำหรับบ้านน้องอุ๋งอิ๋ง อยากมาอัปเดตให้พี่น้องฟังตอนนี้สร้างได้ลุ่มขึ้นมุงหลังคาแล้ว เออเป็นรูปเป็นร่างแล้วปัดที่นี่ อิฐม้วนเบาก็มาเบิดแล้วต่อไปก็สิเป็นมุงหลังคาแล้วก็สิก่ออิฐม้วนเบาก็สิเฮ็ดไปตามขั้นตอน สำหรับกรณีบ้านทาง ผู้รับเหมา บริษัทศรีสะเกษสร้างบ้านเพิ่นก็มาอัปเดตให้เบิ่งอยู่เรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อถ้าผู้ใดอยากเข้าไปเบิ่งก็เข้าไปเบิ่งได้ ทางศรีสะเกษสร้างบ้านหรือว่าถ้า ว่างๆจังซี่พญผานก็สิมาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่ง แล้วก็มีถ้าเว้าเรื่องบ้านแล้ว พญผานเปิดเข้าไปเบิ่งในคอมเมนต์ <coughs> บางคนก็ว่ามองหันมองนี้อ่า เป็นตะเปียน จาก โล่งรถโล่งจอดรถจังสี่เป็นตาไปเฮ็ดเป็นห้องไว้ท่ารับรองแขกอีหยังจังซี่เนาะพี่น้อง ซึ่งก็เว้าก็ได้แค่เว้าไปนั่นล่ะเพราะว่าแบบบ้านจังซี่เพิ่นกะเพิ่นก็เฮ็ดมาตายโตแล้ว อืมตายโตแล้ว นั่นล่ะ ก็คือเป็นไปตามแบบแผน เฮา ก็สิไปว่าเอออยากให้เฮ็ดมองหันมองนี้เออเปลี่ยนมองนี้เป็นมองหันบ่จังซั่นจังซี่ ก็ได้ก็คือสิได้แต่เว้าซื่อๆเพราะว่าเพิ่นคือสิเปลี่ยนบ่ได้ดอกเพราะว่าแบบมันมาจังซั่นเออสัญญงสัญญากันมาก็มาจังซั่นแล้วก็เฮ็ดไปแบบนั้นล่ะ เออเนาะพี่น้องแล้วหลังจากนี้ ว่ากันว่า สาวน้อยเพชรบ้านแพงปีหน้านี้บอสโจบอกว่าบ่ธรรมดา ทุ่มทุน ปรับปรุงวงอีกบ่น้อยล้านพี่น้อง เฮาก็สิได้เห็น รูปแบบการโชว์ใหม่ๆชุดใหม่ๆฉากใหม่ ระบบหลายๆอย่างหลายๆอันหลายๆแนว ซึ่งก็ว่ากันว่า พัฒนาไม่หยุดนิ่งสำหรับบอสโจยมนินทร์ นามวงศา ดีบ่ดีปีหน้านี่อาจสิเห็นรถแห่ หน่วยสามก็ได้อืม เพราะว่าได้ยินเพิ่นเกินๆอยู่ว่างานรถแห่ก็บ่ธรรมดาพี่น้อง เออแน่นเอียดคือกัน ไว้สำหรับรองรับรับใส่การใส่งาน เอฟ ซี แฟนคลับผู้ใดสนใจเนาะพี่น้องเนาะ แล้ว วันเกิดนี้ <coughs> บอสโจก็ได้มาลงรูปงัว งัวที่สิใส่ สำหรับแจกเป็นรางวัลแล้ว เออหางว่างาม งัวงามพี่น้อง เออผู้ใดมักเลี้ยงงัว บ่จำกัดเด้อพี่น้องบัตรสำหรับ ลุ้นรางวัลบ่ว่าสิเป็นงัวเป็นทองจังซี่เนาะ หนึ่งคนสามารถซื้อได้หลายใบ เออซื้อได้หลายใบคือลอตเตอรี่ดีละอืมซื้อได้หลายใบเพิ่นว่า ถ้าซื้อหลายใบ ก็มีโอกาสได้ลุ้นหลายรางวัลขึ้นไปอีกอืมแม่นบ่ล่ะเอาว่ากันไปเนาะพี่น้องเนาะแล้วมื้อปิดฤดูกาลก็อยากให้ เอฟ ซี แฟนคลับไปให้กำลังใจกันหลายๆแล้วบอกข่าวดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับว่าตอนนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ได้อวยจากภาคกลางภาคตะวันออกอ่าลงมาทำการแสดงทางภาคอีสานแล้วอืมอ่าเริ่มตั้งเมื่อคืนนี่ละไปนครราชสีมาต่อไปก็สิย้ายลงมาละบัดนี้ ศรีสะเกษ ร้อยเอ็ด สุรินทร์ไปยังสี่ละก็อุดร ก่อนสิปิดฤดูกาล ซึ่งงานที่อุดรกับวันที่สิบสองสำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับที่อยู่ทางอุดร ทางหนองบัวลำพูใกล้ๆกันหันเนาะพี่น้องอยากให้ไปให้กำลังใจกันหลายๆซึ่งว่ากันว่า ตอนนี้ เอฟ ซี บางกลุ่มบางท่านก็เห็นแต่ในแต่ในโพสต์ในกลุ่มบ้านฮักได้ยินว่ามีการรวบรวม รวบรวม คนละยี่สิบบาทเป็นกำลังใจ เฮ็ดมาไล่ให้อุ๋งอิงว่าซั่นว่า ไม่ปิดฤดูกาลหรือจังใดนี่ล่ะหรือว่าสิเอาไปปิดบ้านจังซี่ล่ะ นี่ล่ะพี่น้อง แรงฮักแรงเชียร์ของ เอฟ ซี แฟนคลับ คนที่ฮักอุ๋งอิงหลายอีหลีพี่น้อง อืม บ่เชื่อก็ต้องเชื่อจนหลายๆคนว่าเฮ็ดดีกับอุ๋งอิงก็ได้ดี เฮ็ดบ่ดีก็สิแพ้ภัยเจ้าของเอาก็ว่ากันไปเนาะ นั่นล่ะบ่อยากให้ดราม่าบ่อยากให้มีการดราม่าหยังกันดอกบอสโจก็ได้ออกมาเว้าแล้ว เกี่ยวกับกรณีดราม่านี่ล่ะ เพิ่นก็ได้ว่าอยู่ว่าเออ บาง คนบางหยังกะ เวลาโพสต์เวลาหยังจังซี่กะ โพสต์โดยเฉพาะบรรดายูทูบเบอร์บอสโจว่าบ่อยากให้ดราม่าปานใดเรื่องบ่เป็นเรื่อง เวลาขึ้นหัวข้อก็ดราม่า บอสโจเดือดดราม่าหนักอีหยังจังซี่ล่ะบอสโจเพิ่นบ่อยากให้เฮ็ดแบบนั้นแต่ว่าก็เข้าใจอยู่ดอกว่า เพิ่นว่ายอดวิวมันขึ้นพะนะคันดราม่าหรือจังใดบุอืมเอาว่ากันไปเนาะพี่น้องเนาะ เออเป็นกำลังใจให้กันหาเอาแนวม่วนซื่นบอสโจเพิ่นบอกแล้วเอาแนวมันม่วนมันซื่นบ่ว่าสิเป็น เอ็ม วี ซึ่งสิ ปล่อยซิงเกิลออกมาของน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงนางฟ้านาฮ้าน วันที่สิบห้ามื้อปิดฤดูกาลก็สิมีการถ่าย เอ็ม วี ได้ยินว่าหลายๆหม่องหลายๆบ่อนกะ นำรถตู้รถทัวร์กันมาหลายก็ดีใจนำทางสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี แฟนคลับฮักหอมหลาย ต้องยอมรับว่าอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงดึงดูด เอฟ ซี ดึงดูด ผู้ชมผู้ฟังหลายอีหลีพี่น้องเอาจังสั้นพี่น้องมื้อนี้ก็สิจากลาลาจากพี่น้องไป อันใดเป็นเนื้อก็เก็บเอาพี่น้องอันใดเป็นน้ำก็มาลงหงเหงแน่พอได้ออกมาเว้ากับพี่กับน้องซื่อๆดอกสำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับ